ข่อยละนาย นายผู้มาหยาดโรงทาน โรงทานก็หลายหลาย แต่ว่าผู้มาเอาของหลายก็โรงทาน
ธรรมดา
โรงทานเบิดแล้วย่างไปทางโรงครัว
เออ
ว่าสิไปตำบักหุ่ง
ว่าจังได๋บัดนี้
แม่ครัวผัดผิดกัน
เอาเพิ่นคือสิผิดกัน
ว่าผิดจังได๋เนาะ เสี่ยงผงชูรสกัน
มันหมดสมัยแล้วเด้ครับ
เอาเสี่ยงไว้แม่เนาะ
ฮะ
เสี่ยง อีห่ามึงขึ้นกูมาเขา กูก็เอาถอกใส่อยู่
เอาใส่หอดมาเขา
อุ้ย บ้านกุ้งจันทร์ก็จะใส่หอดมาเขา
เดี๋ยว ว่าข่อยของก็เหลียวเบิ่งกะคัก สะได้แถวฮ้อนขาวหันมาทางนี้เนาะ บ่ว่าแต่สีเขียงใหญ่ปานใด
ไปปิ้นอันนั้นหอกระจายข่าวไปทางอื่น โอ้โห
แม่นหยังอีก
เอ้ย คนมาหลาย แต่มาหลายปานนี้ขี่ใส่ๆ ล่ะแม่ป้า
ใส่สวมก็เพิ่นเตรียมมาทั้งพี่บักหลายครับ ส่วนทั้งพี่ก็มี
สวมอยู่ทางนี้ก็มี
หรือคันบ่ไหวก็ขวมไปหน้าปังก็ได้
เออ ขวมไปหน้าปัง แต่ว่าขอร้อง ขอร้อง
ขอร้อง
อย่าสะไปนั่งหย่องๆ ขี่ลงคลองเด้อ บ่แม่นแนวเด้ อันน้ำไหลโจกโจกอยู่หั่น แต่ว่าประตูอันมันห้องน้ำอยู่ทางพุ่นดีดี
ดีครับบ่
ตดซื่อๆ ประตูก็เปิดเองได้
มันเป็นอัตโนมัติบ่ครับ
ระบบอัตโนมัติ
เอาคือดีแท้
ระบบสัมผัส
สัมผัสแบบไหนครับ
สัมผัสกิน พ่อใหญ่ขายหมากถั่วดิน มานี่เจ้าได้ขายบ่
จะไปถามเราเฮ็ดหยัง
เอากะถามข่าวตัวว่านี่ จะมันเอาตัวบ่รอด
เป็นหยังล่ะ
ผิดกันกับคนเบิ่ง
เอาขายของกันสิผิดกันให้หยังครับ
ผิดจังได๋เนาะ เหยียบสาดไปท่าฉี่เพิ่นแหม
เหยียบขี้ท่าสาด
เอามากินจักถงแหน่
ของซื้อของขายได้แม่
เออ
ของละจักบาทละนี่
ถงละเท่าใด เซ็นไว้ ปิดวงจึงไปเอา เออ เอาให้ฮอดบักม่วงบัด
เออ
เออ ข่อยไปลำทางกันจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นจังได
ทางอื่นเขาเจ้าห้ามดื่มเหล้าเด้ในบริเวณวัด
แม่นครับ ไปบ้านใดเพิ่นก็ห้าม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามเข้าบริเวณวัดและอาคารเรียน
แต่ว่าทางร้อยเอ็ดห้ามขายบักม่วงในวัด
เออ
สงสัยทางคุณเขาเจ้าสิเมาบักม่วงแล้วฆ่ากันผู้ใด
โอ้ ขอบคุณป้าได้มาไล่พร้อม อืดคือดีแท้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ป้าน้องก็สิได้ฮะเนี่ย ขอบคุณพี่สาวนะครับ ขอให้สวยๆ ขอให้รวยๆ ยิ่งๆ เด้อ
เอ้ย
ขอบคุณครับ
นี่ละ นี่ละ มาเด้อ คนได้เปิดวงมานี่ขอกระไดนี่ละมาไล่
จาก FC น้องอุ๋งอิ๋งพะนะ กำลังใจพ่อยุทธแม่ เอาไม่ยุทธ
ก็ผิดอันห้าต้มใส่มึงเอ้ย ปุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะ คุณพ่อนพดล
เราตายแล้ว
เอาดิ ใช่แล้วคือกับปุ้ย ใส่เสื้อตัวนี้ เสื้อสาวน้อย
เสื้อใส่แล้วก็รอดต่อ
อุ้ย เจ้าใส่ขึ้น มันกับคล้ายคือ
คือหยังครับ
คือกะทิห่านข้าวกำเนี่ย
เออ เฮาฮู้จักอยู่ดอก
จมตัว
อย่าย้ำดูหลาย
ให้ข่อยจมจังได
จมแค่หยัง
ตีนั่นตีนี่
นั่นเพิ่นเศร้าเราเห็นบ่นั่น
เออ ตีหน้าตีหลังเนี่ยผู้ตี สาวน้อยจังซั่นจังซี่
ผู้ใดไปหาตีเจ้าเด้อนี่
โอ้ย ผู้มาตี
ไผล่ะ
แล้วเบิ่งออก 150 อยากให้เขาเจ้าจ้างระเบียบพุ่นน่ะ เงือสมองป้องไปมันไหล ใส่ละ เอา ใส่ละขอเสียงแค่บ้านขางัวเนี่ย เอาขางัวขางัว
ใส่หล่ะพี่น้องขางัว
อายกมือขึ้น
โอ้พี่น้องเจ้าอยู่ทางคุณติ
บ้านขางัว
ถามข้าวเพิ่นให้หยัง
ฝากความขึ้นฮอดไปฮอดบ้านขางัวเนี่ย
ฝากมาจังไหน
จ้างในเรื่องหมอลำอย่าไปหาเบิ่งแต่บ้านอื่นไหล เอาหยอกเพิ่น มันเป็นบ้านพัฒนาแล้วได้บ้านขางัว
พัฒนาแล้ว
กระเทยหลายหลายมีแต่มีหอดกระเทยเถ่า
ผู้ใดกระเทยเถ่า
คอยนี่ละ
เอาเจ้าอยู่บ้านนั่นติ
โอบอบ้านเจก่อนเจโฮมบันวงค้อนสายนี่โอ้คอยว่ามัน ศูนย์ร่วมสังฆราชกระเทย ว่ามันเป็นแต่คนเด้
ไหนเกโฮมแอดมินเขาดิติ
เออว่ามันเป็นแต่คนเด้พอกระเทยเป็นฮอดพระ
เป็นแบบไหน เอาพาว่ามันคนจะได้นี่
โอ้ยกะหาว่าเราหยอกไปเลยคือ
เออ
บุ้ยผู้ใดบุ้ยพ่อก็สิเศร้าเล่นตลก
เอาสิเศร้าสิเวียได้เชียร์ไม่หยังล่ะ
สิไปหาขายพัดขึ้นมาแย่น่ะ
ขายดียิ่งติบ่เนี่ย
อุ้ยไปตะล่ำตะลุยเอาไหนใครมีพัดยกพัดขึ้น
เอออายกขึ้นปาดจนว่าเหลี่ยมตา
ยกขึ้นยกขึ้นสูงสู
ปา
ง
ด
ยกขึ้นหมดทุกคนยกขึ้นอะซูมไฟลงหน่อยอะยกขึ้นอะโบกสบายโบกสบายโบกสบาย
ปาด โอ้ยผู้เจ้าก็เป็นพระน้ำเล่าเนาะ
เพิ่นละทายละว่าตีซุ่มกล้องหลายๆนี่ ว่าแต่พญายุทธออกมาละซึบลืบโลดเพิ่นขึ้นว่าอุ๋งอิงสิออกมาละว่าตี
โอ้ยเจ้าน้อยก็สิออกน้ำอยู่
เสียใจเด้อคัน โอ้ยให้ข่อยออกก่อนเล่าเนี่ยคันอุ๋งอิงกับโจยมนินออกมันข่อยจูบโลด
เปียกคือสิจุบ
จังสียังสีบ่ได้น้ำเขาดอก
เอาไปเปิดดิ
เอา
เอานี่ก็ของลูกสาวในเอฟซีลูกสาวด้วยเลย
จ้าพ่อเอ้ย
นะ
มากหลายมากคณะสาวน้อย
มักมองไหน
เอานอนหัวกหูเมียบ่คือขึ้นอีกแล้วกัน
หันฮอตเขาออกจากเมียนี่นะ
หลวงปู่ ก็ได้ยิน ไปไปสอยดาวน้ำเขามือนี่
อะไร
เลขแต่เลข5กับเลข3
หาได้ยัง
แกออกมามีแต่มาครับสันไล จับถือเบอร์0บาทนี่
ได้ยังมาดิ
อุ้ยรางวัลใหญ่รถมันวะ
ป่าจักรยาน
รถดี
เบิดจักบาท
ดีใจจนว่าเคยโทรไปหาอีแม่
นี่แม่ยืนนุ่นสะอาด
เบิด 2,000
เบิด 2,000
ต่างว่าถ้าบุญน้ำเพลิน
ได้ยังแน่
รถดี ผงชูรสมากับฮ้อนเหลียงดิ
ว่า
เอ้าอยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็นอย่างครับ
เอามากหลายแต่พอสงกรานต์เรายั่งอยู่ผลเพิ่นล่ำแหม
ล่ำเลียงยัง
จำป่าซีต้น
จำปาที่ต้นเอาปีนี้กะล่ำครับปีนี้กะล่ำ
อัน ปีนี้ล่ำมาละคนซาวามวนไหล
พี่น้องซาติ
คืออันอีมีนาคำกองนั่นข่อยมัก
เออ นี่ล่ะเรื่องนี้มีนาคำกองครับ
นั่นน่ะพระเอกนั่นก็พระเอกวัดศิวดล ลาวสิเล่นเป็นพระเอกจุลมณี
พญาจุลมณี
เออ พระราชจุลมณี ลาวสิเมียเมียเด้
มีเมีย
เมียลาวสิชื่อว่านางอัคคี
นางอัคคี
นางอัคคีนี่สิเป็นเมียผู้แรก
เมียผู้แรก
เพิ่นล่ะออกฮ้อนตนโตในแห่งสกุลไกล เดินทางออกประพาสป่า ประพาสป่าไปแล้วจะได้จะว่าเห็นกวาง เห็นกวางอยู่ในป่า มาดิคุ้มทหารเลยจับกวางให้เรา เพิ่นว่า ใครจับไม่ได้ตาย เพิ่นว่า กวางเลยแล่นไปแล่นไป ทางไหนทางไหนไป พระนางจุลมณี สูบ่มีปัญญาจับภาษากวาง แล่นไปไปพ้อกองอยู่ทางโพ้น พากองออกมา โอ้ย เบิ่งบ่ได้
นี่หยังอยู่ในหั่น
เขาปิดไฟ
โอ้ย กะเท่าไหนเจ้าคือบ่เล่า เราเจ้าสิมาถามข่อยเฮ็ดหยัง
ข่อยมัก ข่อยมักพระเอกวัดหลาย จะว่าข่อยนำมาได้เดี๋ยวนี้
มักเรื่องนี้เลยแม่นบ่
มักเรื่องจำปาสีต้น มักวัดศิวดล
คันมักแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
กูก็อยากเห็นแล้วเนาะ
อยากเห็น
แต่ว่าต้องเอาเป็นนิทานมาให้เขาเบิ่ง
เอาเป็นนิทาน
เอาตอนฉากผ่ากอง
เอาแบบนั้นเลย
ผ่ากองนี่ออก นางเอกออกจาก
เขาบ่ทันแต่งตัวเลยครับ
เอาบ่ทันแต่งกะซ่างก็สิมาจ้างนี่แหม
จ้างสิจ้างหลายปานใด
จ้างวาง 3,000 นี่ล่ะ
3,000 โอ้ แต่พระเอกวัดเขาบ่ได้เนาะ ผู้เดียวเนาะ
อุ้ย 3 ปีก็สิพาวัดจะได้
อยากได้ฉากนี้
3 ล้าน
เอา ขายจังซั่น เอาลำฉากนี้เนาะ
เอาฉากนี้ละ
เอาบักหลามา มาลูกมา เอาพญาจุลมณีออกฉากนี้เลย โอ้ เปิดตัวด้วยเพลงช้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ จะเป่าคาถามหาตะบัน ใครไม่ให้รางวัล ให้ไอ้นั้นบวมเป่ง หน้าท้องให้ลายคล้อย นมก็ห้อยตุงเตง ผัวให้หนีเที่ยวเก่ง เล่นป๊อกเด้งให้เสียเจ้ามือ
สาวสาว
คาถามหานิยมนะครับ เพลงเด่นครับ เจ้าร้องเพลงหยัง
อันนี้คาถามหาของกูนี่แหละ